ค่ะงั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะคะสำหรับแถลงข่าวภาวะเศรษฐกิจเดือนมีนาคมนะคะ ต้องเรียนว่าในครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราใช้ Teams นะคะ Microsoft Teams ในการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะได้ feedback จากท่านสื่อมวลชนด้วยในแง่ของข้อติดขัดหรือว่าข้อแนะนำนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้อง ใช้วิธีนี้ในการ สื่อสารกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจวันนี้นะคะต้องเรียนว่าสำหรับเดือนมีนาคมเนี่ยคงจะยังไม่เห็นผลกระทบของการระบาดที่ชัดเจนนะคะเนื่องจากว่าคลัสเตอร์ ที่นี้ที่เริ่มเนี่ยนะคะก็เริ่มในช่วงปลายปลายเดือนนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการแถลงวันนี้อาจจะยังไม่ได้รวมผลตรงนั้นนะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนนะอันนี้อยากให้เคลียร์ก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มในรายละเอียดเลยนะคะ สำหรับ เศรษฐกิจไทยในเดือนมีนาคมนะคะเครื่องชี้ก็ สะท้อนว่าปรับดีขึ้นนะคะจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว หลังการแพร่ระบาดนะคะต้องเรียนว่าถ้ามองภาพ indicators นะคะการส่งออกสีน้ำเงินเนี่ย ยังขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ ทำให้ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมในภาพด้านขวามือที่เป็นเส้นสีดำเนี่ยก็เลยยัง มีแรงส่งที่ต่อเนื่องมานะคะ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของการลงทุนเองนะคะก็ยังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะคะก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการส่งออกด้วยนะคะ สำหรับการบริโภคภาคเอกชนนะคะที่เป็นเส้นสีแดงนะคะก็ยังมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องจาก การที่ ฟื้น ฟื้นตัวจากจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมานะคะแล้วก็จากการสนับสนุนโดยภาครัฐด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับฝั่งที่เป็นกิจกรรมด้านบริการทางด้านขวามือที่เป็นเส้นสีเทานะคะก็ยังเห็นว่าปรับดีขึ้นจากการฟื้นตัวจากการระบาดระลอกที่สองที่ผ่านมานะคะแต่อย่างไรก็ดีก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะตัวเส้นผลผลิตสินค้าเกษตรที่เดือนนี้ปรับ ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเลขข้าวนาปรังที่ค่อนข้างลดลงนะคะจากภัยแล้งในช่วงที่ผ่านมานะคะก็เลยเห็นครั้งนี้ที่ ดิบลงค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าลงไปดูรายตัวต้องเรียนว่าเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมีการ ระบาดแล้วนะคะแล้วก็เดือนนี้ก็ ในในในครั้งนี้เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางตัวที่ถ้าเติบโตได้ส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของผลของฐานต่ำด้วยนะคะอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะคะถ้าดูในรายละเอียดตัวแรกนะคะก็คือเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยกลับมาขยายตัวเป็นบวกได้แล้วนะคะจากปีก่อนแล้วก็เป็นการใช้จ่ายที่ปรับเพิ่มขึ้นทุกหมวดนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยเทียบกับปีก่อนโต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าทั้งไตรมาสเนี่ยก็ยังติดลบอยู่บ้างนะคะ ในส่วนที่เราเห็นว่า สนับสนุนตัวการบริโภคให้ดีขึ้นก็คงจะมีเรื่องของอย่างที่เรียนว่ากิจการทางเศรษฐกิจกลับมาแล้วก็มาตรการที่ดีของภาครัฐนะคะทำให้ปรับขึ้นได้ทุกหมวดเลยนะคะตัวมาตรการภาครัฐที่เราจะเห็นดูจากรูปด้านขวามือจะเห็นว่าการใช้จ่ายในหมวดสินค้าไม่คงทนที่เป็น fast moving เนี่ยปรับดีขึ้นนะคะอาจจะมีชิฟมาบ้างจากกลุ่มที่เป็นห้างสรรพสินค้า modern trade นะคะแต่ก็จะเห็นว่าชิฟมาทางส่วนของ ร้านค้าทั่วไปนะคะร้านค้าธงฟ้าด้วยนะคะหรือร้านโชห่วยก็จะเห็นผลของมาตรการที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราเอามาดูก็คือการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะก็จะเห็นได้ว่ายังเติบโตได้ต่อเนื่องก็สะท้อนกิจกรรมในเรื่องของการใช้จ่ายการบริโภคที่ดีขึ้นค่ะ อีกหนึ่งองค์ประกอบนะคะที่ขยายตัวได้ดีต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาหลังๆนี้เราก็เป็นพระเอกให้เราหลายๆรอบเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการส่งออกนะคะ การส่งออกนี่ขยายตัวได้ค่อนข้างสูงจากช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ ถ้ามูลค่าโดยรวมเนี่ยเติบโต สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าถ้าเอาทองออกไปนะคะทองคำที่หลังๆได้เริ่มมี contribution เป็นลบนะคะเพราะว่าเรานำเข้ามากกว่าจากราคาที่ต่ำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าไม่มีทองเนี่ยเดือนนี้เดือนเดียวเติบโตได้ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าดูทั้งไตรมาสไตรมาสแรกก็ถือว่ายังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ หลักๆในเดือนนี้นะคะโตสองจากสองประเด็นนะคะประเด็นแรกจากอุปสงค์ประเทศคู่ค้าที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะคะดูจากภาพด้านขวามือก็จะเห็น ว่าความต้องการหรือความสามารถที่จะส่งออกไปยังประเทศต่างๆก็แบบดีขึ้นเช่นกันนะคะ ส่วนที่ดีขึ้นจากอุปสงค์หลักๆที่เราเห็นก็คือหมวดยานยนต์นะคะให้ดูแท่ง ด้านซ้ายมือในกราฟจะเห็นสีแดงที่ค่อนข้างชัดเจนอันนั้นเป็นหมวดยานยนต์นะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะสีฟ้าอ่อนนะคะแล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูปพวกถุงมือยางนะคะนั่นเป็นกลุ่มที่ยังเติบโตได้จากดีจากอุปสงค์นะคะอีกส่วนหนึ่งโตจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะ ก็เป็นกลุ่มในหมวดสินค้าที่เคลื่อนไหวตาม มูลค่าที่เคลื่อนไหวตามราคาพวกปิโตรเลียมนะคะก็คือเป็น เส้นเป็น เฉดสีฟ้าตุ่นๆหน่อยนะคะนอกจากนี้นะคะถ้าไปคู่ค้าอย่างเมื่อกี้ที่เรียนว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะในทุกประเทศเลย ยกเว้นตัวเดียวที่อาจจะหักหัวลงมาหน่อยก็คือตัวตะวันออกกลางนะคะซึ่งเราได้เร่งส่งออกพวกยานยนต์โดยเฉพาะรถกระบะไปก่อนหน้าแล้วนะคะก็เลยแผ่วลงบ้างในช่วงที่ผ่านมาค่ะ สำหรับการลงทุนนะคะในเดือนนี้ก็ถือว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะจากระยะเดียวกันปีก่อนเติบโตที่ร้อยละ ห้าจุดเจ็ด นะคะ ถ้าดูตามทั้งไตรมาสเนี่ยก็ยังเติบโตได้ดีที่ร้อยละ ห้าจุดสอง นะคะก็หลักๆมาจากการลงทุนในหมวดเครื่องจักรและอุปกรณ์นะคะคือเส้นสีดำเนี่ยก็โตตามเส้นสีฟ้าข้างล่างนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับการส่งออกที่ขยายตัวด้วยนะคะมีการส่งออกมากขึ้นก็ทำให้ธุรกิจลงทุนมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะในภาพด้านขวามือในปกติเราเอามาให้ดูเป็นภาพรวมของความเชื่อมั่นนะคะครั้งนี้ก็เลยพยายามแยกมาให้ดูว่าถ้าดูความเชื่อมั่นที่เป็นเรื่องของการลงทุนเลยแล้วก็แบ่ง เป็นภาคการผลิตกับภาคที่ไม่ใช่การผลิตก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของภาคการผลิตเนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะยังมีความเชื่อมั่นที่ดีที่สนับสนุนการลงทุนนะคะแต่ว่าในภาคที่ไม่ใช่เป็นการผลิตเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะยังค่อนข้างมีความเชื่อมั่นที่อ่อนแอนะคะอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวที่ไม่เท่าเทียม ที่เราจะเห็นนะที่เห็นในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะยังเห็นในระยะต่อไปด้วยนะคะ ขณะเดียวกันในการลงทุนในหมวดก่อสร้างก็ถือว่ายังค่อนข้างซบเซาต่อเนื่องนะคะก็จะเป็นภาพค่อนข้างที่จะแบบนี้ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะต้องบอกว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะคะก็ส่งผลดีให้การนำเข้าเนี่ยขยายตัวได้ ในเกือบทุกหมวดสินค้านะคะแล้วก็จากทุกประเทศเกือบทุกประเทศคู่ค้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยการส่งออกที่ดีขึ้นเนี่ยถ้าเราไปเห็นถ้าเราไปดูตัวภาพด้านซ้ายมือด้านล่างเนี่ยจะเห็นการนำเข้ากลุ่มที่เป็นวัตถุดิบที่ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะอันนี้ก็สะท้อนว่ามันมานำเข้ามาเพื่อผลิตแล้วก็ส่งออกนะคะ ส่วน ในแง่ของการลงทุนนะคะที่ขยายตัวได้ดีเราก็เห็นจากการนำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์ก็คือตัวสีม่วงนะคะที่ก็ยังขยายตัวได้ดีอาจจะน้อยลงกว่าเดือนที่แล้วนะคะแต่ก็ยังถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ สำหรับการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะก็กลับมาขยายตัวได้ตามการฟื้นตัวของอุปสงค์ทั้งในประเทศแล้วก็การส่งออกด้วยนะคะ หลักๆนะคะในตัวการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ดูภาพด้านซ้ายมือนะคะกลับมาเป็นบวกนะคะ ค่อนข้างดีนะคะก็จะเห็นได้ว่ามาจากหมวดหลักๆมาจากอาหารนะคะจากการผลิตน้ำตาลที่เร่งขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนอันนี้ก็มาจากการช่วงเหลื่อม การปิดหีบนะคะแล้วก็มีเรื่องของเครื่องดื่มที่ในช่วงเดือนมีนาคมก็มีการผลิตค่อนข้างเยอะเพื่อจะรอช่วงสงกรานต์นะคะ อีกหมวดหนึ่งที่เติบโตได้ดีก็คือหมวดยานยนต์ที่เป็นสีแดงนะคะก็เติบโตตามอุปสงค์ในทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่โตเยอะครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของเหล็กนะคะอยู่ในกล่องสีเทานะคะก็ช่วยเป็นเรื่องของการผลิตเพื่อรองรับอุปสงค์โลกนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกนี่ขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ ขณะเดียวกันนะคะถ้าดูการผลิตในภาคบริการในภาพด้านขวามือเนี่ยก็จะเห็นว่าการผลิตในภาคบริการหลายๆหมวดเนี่ยก็ดูเป็นปรับดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีอย่างที่เรียนว่า ถ้าดูเทียบกับระดับก่อนโควิดเนี่ยในบางกลุ่มโดยเฉพาะเรื่องของการขนส่งแล้วก็ที่พักแรมเนี่ยยังค่อนข้างต่ำนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ อาจจะยังเห็นการฟื้นตัวที่ยังไม่ค่อยเท่าเทียมกันเท่าไหร่นะคะ สำหรับภาครัฐเอง นะคะถ้า การใช้จ่ายภาครัฐที่ไม่รวมเงินโอนนะคะก็หดตัวจากระยะเดียวกันปีก่อนนะคะทั้งในส่วนของรายจ่ายประจำที่เป็นเฉดสีฟ้านะคะแล้วก็รายจ่ายลงทุนนะคะในเฉดสีเทานะคะ แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นผลจากฐานที่สูงนะคะจริงๆเข้าใจว่าคราวที่แล้วได้เตือนไว้แล้วนะคะว่าเดือนนี้อาจจะเห็นว่ามันหดตัวนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเดือนที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วนะคะมีการเร่งจ่ายเร่งเบิกจ่ายภายหลังที่พรบพรบงบประมาณเนี่ยออกมาล่าช้าประกาศใช้ล่าช้านะคะพอหลังจากประกาศแล้วเนี่ยก็มีการเร่งเบิกจ่ายค่อนข้างสูงฉะนั้นปีนี้เราไม่ได้มีปัญหานั้นนะคะเราก็ไปตามเพสของเรานะคะก็จะเห็นได้ว่า จริงๆถ้าไปเทียบกับ ในแง่ของการใช้จ่ายกับ ค่าเฉลี่ยในห้าปีย้อนหลังเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่สูงอัตราการเบิกจ่ายเองในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนเรื่องของผลของฐานเป็นหลักนะคะ สำหรับด้านเสถียรภาพนะคะก็ ดูที่ดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะก็ดุลบัญชีสะพัดในเดือนนี้นะคะขาดดุล เล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหลักๆมาจากเรื่องของดุลบริการรายได้แล้วก็เงินโอนนะคะซึ่งที่ติดลบค่อนข้างเยอะจะเป็นตัวรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าขนส่งสินค้าที่ยังเพิ่มขึ้นสูงนะคะทั้งจากการนำเข้าที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะแล้วก็ปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ที่ยังทำให้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้ายังสูงอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าพิจารณาในแง่ของดุลการค้าเนี่ยก็ถือว่ายังเกินดุลมากขึ้นตามการส่งออกที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยในภาพรวมเนี่ยจากต้นปีเนี่ย ในไตรมาสนี้นะคะดุลการดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็ขาดดุลอยู่ที่ สองจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ สำหรับดุลบัญชีเดินสะพัดที่ติดลบนะคะก็แน่นอนก็ส่งผลต่อ ค่าเงินบาทด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะในเดือนมีนาคมดูที่เดือนมีนาคมก่อนนะคะก็คือแท่งสีน้ำเงินเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็เฉลี่ยอ่อนลง หลักๆมาจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะตามแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีนะคะแล้วก็เงินบาทเนี่ยก็อ่อนค่ากว่า เงินในภูมิภาคหลายๆสกุลนะคะก็จะเห็นได้ว่าลงไปอ่อนค่อนข้างเยอะหลักๆก็คงมาจากปัจจัยในประเทศด้วยนะคะเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดที่ขาดดุลในเดือนที่แล้วก็ขาดดุลเดือนนี้ก็ขาดดุลนะคะแล้วก็ในช่วงเดือนมีนาถ้าจำได้ก็มีการประกาศตัวเลขประมาณการของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยทำให้มุมมองตัวนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทด้วยนะคะ สำหรับในเดือนเมษายนนี้นะคะจนวันถึงถึงวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมานะคะ แม้ตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐนี่เริ่มปรับอ่อนลงกับหลายๆสกุลแล้วนะคะแต่ว่าเงินบาทยังอ่อนค่าลง ต่อเนื่องนะคะจากหลักๆคงจะเป็นเรื่องของการระบาดระลอกที่สามนะคะทำให้เราอ่อนค่ากว่าคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันตามแท่งสีเทานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูดัชนีค่าเงินบาทนะคะที่เทียบกับสกุลภูมิภาคด้วยเนี่ยถ้าดูด้านขวามือก็จะเห็นได้ว่าทั้งเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนเนี่ยค่าเงินบาทก็ในภาพของดัชนีค่าเงินบาทเนี่ยก็คืออ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแม้เศรษฐกิจในภาพรวมนะคะเราเห็นว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยก็ทยอยฟื้นตัวได้จากการระบาดระลอกที่สองนะคะแต่เราก็ยังเห็นตลาดแรงงานยังค่อนข้างเปราะบางนะคะถ้าดูสัดส่วนผู้ขอรับสิทธิ์ว่างงานใหม่ ในระบบประกันสังคมต่อผู้ประกันตนทั้งหมดที่เราพอจะมีข้อมูลมาให้ดูเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะปรับดีขึ้นบ้างในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง เทียบกับช่วงโควิดนะคะและถ้าดูในตารางจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ขอรับสิทธิ์ว่างงานใหม่ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าบ้างเล็กน้อยนะคะ ทีนี้มองไปข้างหน้านะคะในแง่ของการระบาด ก็คงต้องเรียนว่าถ้ามองด้านภาพด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่าในแง่ของการแพร่เชื้อในแง่ของการระบาดเนี่ย ในการระบาดระลอกนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงกว่าการระบาดระลอกแรกแล้วก็ระลอกที่สองในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะอย่างไรก็ดีนะคะผลที่มัน translate หรือว่าถ่ายทอดมาสู่กิจการทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังต้องดูต่อไปนะคะ เบื้องต้นจากที่เราดูจากข้อมูลเร็วนะคะเราหยิบ Google Mobility มาดูเนี่ยก็จะเห็นว่า ในช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ค่อยๆลดลงไปนะคะอาจจะอยู่ใกล้ๆกับการระบาดระลอกสองนะคะยังยังลงไม่ลึกเท่ากับการระบาดระลอกแรกนะคะ แต่ก็คงจะต้องดูต่อว่าการระบาดครั้งนี้จะยืดเยื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วคงจะต้องจับตามองในแง่ของผลกระทบทางเศรษฐกิจในช่วงต่อไปด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราพยายามจะทำนอกจากเรื่องของการดูภาพ ข้อมูลเร็วแล้วเนี่ยก็คงจะพยายามลงพื้นที่อาจจะอันนี้ในเรื่องการคุยโทรศัพท์นะคะก็คงคุยกับผู้ประกอบการนะคะในแง่ของผลกระทบจากการระบาดระลอกนี้นะคะก็พยายามจะคุยระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนในช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าประเมินภาพเนี่ยในภาคการผลิตเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะคะยังเห็นคำสั่งซื้อล่วงหน้าเข้ามาต่อเนื่อง ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเซมิคอนดักเตอร์ที่ที่อาจจะมีการขาดแคลนบ้างในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยการผลกระทบเพิ่มเติมอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าจะมีเรื่องของอุปสงค์ในประเทศที่ก็มีความกังวลว่าอาจจะฟื้นตัวช้าออกไปนะคะ ในแง่ของการค้าเนี่ยก็มีผลกระทบต่อยอดขายนะเห็นผลกระทบต่อยอดขายบ้างนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าครั้งนี้เนี่ยการแพร่ระบาดเนี่ยเป็นวงกว้างกว่าการระบาดระลอกสองนะฉะนั้นก็ก็คงจะต้องเห็นผลกระทบต่อยอดขายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในแง่ของภาคบริการนะคะอันนี้ได้รับผลกระทบที่มากกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะคะต้องเรียนว่า ในภาคในภาคโรงแรมเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะได้รับอานิสงส์จากวันหยุดยาวนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะมีการถูกยกเลิกไปนะคะแล้วก็หลังสงกรานต์เนี่ยจะเห็นได้ว่าวันยอดจองเนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะร้านอาหารเองก็กระทบมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะอาจจะในเรื่องของมาตรการที่กระชับขึ้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะการขนส่งผู้โดยสารก็เช่นกันนะคะตามเรื่องของการที่คนเดินทางออกจากบ้านน้อยลงนะคะส่วนขนส่งสินค้านั้นยังขนส่งได้ตามปกตินะคะยังไม่เห็น ผลกระทบที่ชัดเจนตอนนี้นะคะ นั้นสรุปนะคะภาวะเศรษฐกิจไทยในเดือนมีนาคมนะคะก็เห็นว่าเครื่องชี้เศรษฐกิจไทยในภาพรวมเนี่ยก็ทยอยปรับดีขึ้นตามการส่งออกแล้วก็การบริโภคเป็นหลักนะคะในขณะที่เราก็ได้แรงเสริมจากมาตรการภาครัฐนะคะให้ เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวได้นะคะในไตรมาสที่หนึ่งภาพรวมถ้ามองย้อนไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไทยถึงเมื่อฟื้นตัวกลับมาเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบจากการระบาดระลอกสองนะคะก็ทำให้ภาคเอกชนเนี่ย มีการบริโภคลดลงบ้างนะคะอย่างไรก็ดีเราเห็นการส่งออกที่ยังฟื้นตัวได้แล้วก็ช่วยสนับสนุนให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจในไตรมาสหนึ่งยังพอไปได้นะคะ สำหรับมองไปในข้างหน้าก็คงจะมีเรื่องของการแพร่ระบาดระลอกสามที่เราคงจะต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะคะขณะที่การส่งออกสินค้าเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะคะก็ซึ่งอาจจะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างภาคเศรษฐกิจต่างๆในระยะต่อไปนะคะ